ติกาด้วย อิสราเอลบุกอิหร่านในครั้งนี้ใช้ option Preemptive Strike ก็คือการโจมตีแหล่งที่มาของภัยคุกคาม ให้เข้าใจกติกาตรงนี้ และ ยู เอ็น ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า ยู เอ็น เอส ซี มีคนวีโต้อยู่แล้ว แอดมินพูดไว้ว่าไม่ต้องเรียกประชุม ยู เอ็น เสียเวลา ยู เอ็น มาเตรียมหาข้าวหาน้ำให้กับคนอิหร่านดีกว่า การโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้ เป้าหมายก็คือโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่มันค้างคาใจสหรัฐ มันเหมือนหนามที่มันตำใจทุกครั้งที่ได้เห็น มันเจ็บปวด แต่ว่าอยากทำลายให้มันสิ้นซาก มันก็คือ F สิบสี่ tomcat แอดมินคิดว่าภารกิจของอิสราเอลอย่างหนึ่งในครั้งนี้ก็คือ ตามหาและทำลาย F สิบสี่ tomcat ให้ได้ สหรัฐน่าจะฝากมาด้วย ช่วยส่งเคราะห์หน่อย นอกจาก F สิบสี่ tomcat จะเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดของอิหร่านแล้ว อิหร่านเกลียดสหรัฐ แต่ว่ารัก tomcat มาก มันเป็นวีรบุรุษที่ช่วยอิหร่านไว้จากสงครามกับอิรัก แต่ว่ากับสหรัฐอเมริกาแล้ว นี่คือความอับ